คิดได้ไปเป็น สวัสดี สำบายดี สบายดีเด้อ สู่ผู้สู่คนที่เข้ามาฟังช่องบ่าวทิครับ บ่าวทิก็สิพาข่วมขัวคำ-สะพานคำ คำเว้าคำจาไปสู่อดีต-อนาคต-ปัจจุบันเนาะ มื้อนี้มาพร้อมกับวิวงามๆครับ ที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี หรือสิเอิ้นว่าชื่อเก่าเพิ่นก็คือบ้าน บ้านด่านเนาะ บ้านด่านปากมูนเนาะ อำเภอ กิ่งอำเภอด่านปากมูน กิ่งอำเภอบ้านด่านนะ ก่อนสิเปลี่ยนชื่อมาเป็นอำเภอโขงเจียมเนาะ แล้วก็ถูกแบ่งบางส่วนไปเป็นอำเภอสิรินธรเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องคำว่าโขงเจียมพี่น้อง ขัวคำ คำว่าโขงเจียม คำว่าโขงกับคำว่าของเนาะ คำว่าแม่น้ำสองสีกับคำว่าปากมูนเนาะ ปากมูน คำว่าโขงเจียมเดี๋ยวค่อยเว้าทีหลังเนาะพี่น้องเนาะ มาเว้าถึงคำว่าโขงกับคำว่าของก่อนนะ ทางฝั่งไทยนี่เพิ่นเอิ้นแม่น้ำโขงเพิ่นว่า แต่พี่น้องทางฝั่งซ้ายเพิ่นเอิ้นว่าแม่น้ำของบ่ เอิ้นบ่คือกันว่าติ ถ้าโขงนี่ บ่าวทิว่าหมายถึงความยิ่งใหญ่เด้ อย่างที่หมายถึงบ่าวทิคิดฮอดประตูโขงเข้าวัดว่าเนาะ ประตูโขงคือประตูใหญ่ มีซุ้มประตู มีรูปวาดรูปแต้มพุทธเจ้าเนาะ อันนั้นก็เป็นเอิ้นว่าประตูโขง เพราะฉะนั้น ถ้าสิเทียบกันว่าแม่น้ำใหญ่ แม่น้ำสายใหญ่นี่ก็เป็นแม่น้ำโขงเนาะ ส่วนคำว่าของเนี่ยได้ยินได้ฟังได้ศึกษามาว่า หมายถึงสิ่ง หมายถึงของ หมายถึงสิ่งของมีค่าเนาะ ก็หมายความว่าเป็นบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์นะ มีสัตว์สาวาสิ่ง มีสองฝั่งนี่ก็มีต้นหมากรากไม้ มีเอิ้นว่าเป็นแหล่งทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์แหละ มีช้าง มีเสือ มีแรด มีหยังอยู่เต็มไปหมดแล้วแถวนี้เนาะ แต่ก่อนเพิ่นว่า ก็เป็นแหล่งที่คนสิมาค้าขายกัน เป็นหม่องที่มีสิ่งของที่เฮาสิหาไปค้าไปขายได้ เอิ้นว่าแม่น้ำของบ่ แม่น้ำที่มีสิ่งมีของ มีของมีค่าเนาะ อันนี้เพิ่นว่าจักสิส่ำใดดอก บ่าวทิก็ฟังมาก็มาเว้าสู่ฟังนี่แหละพี่น้อง เพราะฉะนั้นคำว่าโขงก็คือแม่น้ำโขง ของก็คือแม่น้ำของนี่แหละ คำต่อไปพี่น้อง คำว่าแม่น้ำสองสีเนาะ แต่ก่อนนี่ ก่อนสิมีเขื่อนหลายๆ นี่ ตอนนี้แม่น้ำโขงนี่ก็เป็นสีคือแม่น้ำมูลแล้วพี่น้อง เห็นบ่ สีเขียวอมฟ้านี่เนาะ แต่ก่อนแม่น้ำโขงสิสีขุ่นพี่น้อง มันไหลผ่านหินผ่านหยังมาเนาะ เพิ่นว่าสีปูนเนาะ แม่น้ำมูลก็สิออกเป็นสีเขียวอมฟ้าแบบนี้ละ เพิ่นก็เอิ้นว่าสีครามว่ะ เรียกว่าโขงสีปูนมูลสีครามนะ จุดบรรจบของปากแม่น้ำมูลไหลลงแม่น้ำโขง ก็เลยเกิดน้ำสองสีมาปะทะกัน ซุมื้อนี้เป็นสีเดียวแล้วพี่น้อง <laughs> เป็นสีคือแม่น้ำมูลและสีแม่น้ำโขงก็ได้นี่ เห็นบ่นี่ นะครับ เด้อ ว่าแม่นบึงนะ แม่นน้ำอยู่บึง น้ำมันก็ลดพี่น้องนี่ ไปเบิ่งเมื่อวันที่ 9 นี่ก็ โอ้ย ลดหลายนะ หม่องสันดอน หม่องปากแม่น้ำโขงก็แนมไปก็ โอ้ย เห็นแต่กกไม้แล้ว น้ำบ่ได้ไหลเนาะ คือจั่งน้ำนิ่งๆ นี่แหละนะ คำต่อไปคำว่าปากมูลพี่น้อง ปากมูลนี่ก็คือปากแม่น้ำมูลที่มันไหลลงแม่น้ำโขงนี่แหละ ลงไปแม่น้ำสองสี สิเกิดแม่น้ำสองสีน่ะเนาะ เอิ้นว่าปากมูลเนาะ บ้านด่าน บ้านด่าน บ้านด่านปากมูลนะ ชื่อเก่าอำเภอโขงเจียมเนาะ แต่ก่อนนี่เพิ่นก็ขึ้นตรงต่ออาณาจักรลาว แบ่งเป็นสามอาณาจักรนี่ ก็บ้านด่านนี่ก็ขึ้นแล้ว ขึ้นกับเขมราฐเนาะ เขมราฐก็ขึ้นกับจำปาสักบ่ พอมาช่วงรัชกาลที่ 3 บ่ เพิ่นจั่งมีการวางแผน โดยเฉพาะช่วงรัชกาลที่ 5 เนาะ เพิ่นก็โฮมเอาแผ่นดินลาวทุกภาคส่วน แต่รัชกาลที่ 3 มาพุ้นละนะ ลาวทั้งสามอาณาจักรก็ขึ้นตรงต่อสยามว่าซั่นนะ เพราะฉะนั้นอำเภอโขงเจียมนี่ขึ้นกับเขมราฐแล้ว ก็ขึ้นต่อศรีเมืองใหม่บัดนี้ พอขึ้นต่อศรีเมืองใหม่แล้วก็มาเป็นอำเภอ จากจริงมาเป็นอำเภอนี่ก็แยกสิรินธรออกไปนี่ ก็เป็นอำเภอโขงเจียมเนาะ หม่องที่มีผาแต้ม มีน้ำตกสร้อยสวรรค์ มี หลายๆอย่างครับ สถานที่ท่องเที่ยวก็มาเที่ยวมาเบิ่ง โดยเฉพาะผาแต้มล่ะขึ้นชื่อลือซาเนาะ เอามาที่คำสุดท้ายพี่น้อง บาดนี้คำสุดท้าย คำว่าโขงเจียมนี่แหละเนาะ ตามที่เบิ่งเพิ่นว่าโขงเนี่ยมาจากโขลงว่าซั่น เจียมมาจากเจียงนี่ ภาษากุยเนาะ ภาษาพี่น้องชาติพันธุ์กุยนี่สิแปลว่าช้างว่าซั่น โขงก็สิแปลว่าช้าง มันมีหัวหน้ามันเนาะ หัวหน้าช้าง มันมีช้างหลายบ่ ช้างเป็นโขง มันมีฝูงช้างอยู่ ก็เลยเอิ้นว่าโขงเจียมว่าซั่น แต่บ่าวทิว่า โอ้ย มันสิแม่นอยู่บ่ โขงก็สิบ่แม่น้ำโขงนี่บ่หือ หม่องที่แม่น้ำมูลไหลลงมานี่บ่ เจียมก็ เจียมเนี่ย ถ้าแม่นคิดใส่เดือนเจียง เดือนแรก เดือนทำอิดนี่ ในคำโบราณนี่ เดือนแรก เดือนทำอิดนะ ก็เอิ้นว่าเดือนเจียงเนาะ หรือสิคิดใส่ลำเจียง ก็คือลำที่เว้าถึงการสืบพันธุ์ การอวัยวะเพศหญิงเพศชายเนี่ย ที่เพิ่นลำในงานบุญบั้งไฟจั่งซี้เนาะ ซุมื้อนี่เพิ่นว่ามันเพอะ มันบ่สุภาพ เพิ่นว่า แต่มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ การกิน การสืบพันธุ์ การขับถ่าย การพักผ่อนนอนหลับนี่ สี่คำนี่มันก็ธรรมชาติล่ะ บ่าวทิว่าโขงเจียมก็คือสิเป็นแม่น้ำโขงนะ ที่เอิ้นว่าจั่งใดล่ะ แม่น้ำโขงที่มันเป็นทำอิดนะ ที่มันมาปะทะกับแม่น้ำมูลบ่นะ เอิ้นว่าโขงเจียมว่า นั่นล่ะพี่น้องเนาะ บ่าวทิว่ามันน่าสิเป็นแม่น้ำโขงที่ หรือสิว่าแม่น้ำโขงที่เจียมเนื้อเจียมโตบ่ หรือแม่น้ำโขงที่สงวนท่าที เพราะว่าเพิ่นผ่านแม่น้ำมาหลาย พอมาปะทะแม่น้ำมูลนี่ เพิ่นก็เลยว่า โอ้ย ข้อยนี่ก็กับเจ้านี่ก็มาพ้อกัน ก็พ้อกันแบบเจียมเนื้อเจียมโตบ่ หรือว่าแม่น้ำมูลมาพ้อแม่น้ำโขง เห็นแม่น้ำโขงยิ่งใหญ่กว่ากับแม่น้ำมูลก็เลยเจียมเนื้อเจียมโต เจียมเนื้อเจียมโตกับแม่น้ำโขงบ่ คิดไปดอกว่า ผู้ข้าคิดไปดอกพี่น้อง เอ้า ก็มาพ้อกับพี่กับน้องนะ ขัวคำ ขัวคำ สะพานคำเด้อ ผิดถูกจั่งใดก็มาเว้าสู่กันฟัง พอได้มีความเว้านี่แหละ ไปอยู่เป็นหมู่กันพี่น้อง ก็เอาภาพงามๆ สวยๆ ที่ไปถ่ายมาอยู่แม่น้ำโขง อำเภอโขงเจียม อุบลราชธานีนะ เมืองอุบลนะ โขงเจียมเมืองอุบลนะ แต่ก่อนเพิ่นก็ขึ้นกับหลายหม่องหลายบ่อนเนาะ ขึ้นกับเขมราฐ ขึ้นกับศรีเมืองใหม่ เขมราฐ ศรีเมืองใหม่ก็ขึ้นกับอุบลจั่งซี้เนาะ ต่อมาพอเป็นอำเภอโขงเจียม เพิ่นก็ตัดบางส่วนไปเป็นอำเภอสิรินธร ไปเป็นด่านช่องเม็กซั้นแล้วล่ะเนาะ เอ้า พี่น้องป้องปายครับ มาเบิ่งภาพวิวงามๆ สวยๆ ไปซั่นแล้วเนาะ ธรรมชาตินี่มันก็ซอยสืบซอยสู้ชีวิตมนุษย์เฮา ธรรมชาติเป็นแม่แบบของศิลปะเพิ่นว่า ธรรมชาติเป็นทุกสิ่งทุกอย่างล่ะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่มีธรรมชาติ เฮาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งธรรมชาติอะเนาะ ถ้าเว้าว่าเฮาเป็นส่วนหนึ่งธรรมชาติก็ โอ้ย มนุษย์นี่ก็ตัวเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นแหล้ว ธรรมชาติมันยิ่งใหญ่ มีฟ้า มีดิน มีลม มีฝนเนาะ โดยเฉพาะมีเห็นแม่น้ำโขงนี่ เฮาก็ตัวน้อยเลยล่ะ เห็นว่าเฮือน้อยๆ นั่น คนสิน้อยส่ำใดว่าซั่นเถาะไป เพราะฉะนั้นมนุษย์ก็ต้องเจียมโตบ่ เจียมโต คือจั่งแม่น้ำมูลพ้อแม่น้ำโขงเนาะ พี่น้องก็สิดีเด้ เอ้า พ้อกันใหม่พี่น้อง คิดได้ไปเป็น ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่แวะมารับชมรับฟังครับ สำบายดี สวัสดี คิดได้ไปเป็นสุคนเด้อ